วันนี้เราจะมาแข่งขันทำกระทงกัน 1 วันนะครับ โดยผู้ร่วมเข้าแข่งขันในวันนี้ของเราก็คือบ่าวอาร์มตอกสด 4RCN น็อตตี้ปลาทู2เข่ง และผมเองบริษัทตั้งหวังเจง เดี๋ยวมาดูกันครับว่ากระทงของพวกเราจะเฟี้ยวกันแค่ไหน กดไลค์คลิปนี้แล้วไปดูคลิปกันพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับผมอยู่กับช่องบริษัทตั้งหวังเจ๊งนะครับ วันนี้พวกเราจะมาทำกระทงกันนี่นะครับ มาดูใกล้กล้อง วันนี้บอกเลยนะครับว่าผมจะทำกระทงแข่งครับพวกไอ้ปลาทูสองเข่งแล้วก็บ่าวอาร์มแล้วก็ไอ้ 4RCN อยากทุกคนมาดูกันว่าของใครเนี่ยจะสวยที่สุดเดี๋ยวคืนนี้เราไปลอยกันใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผมเดี๋ยวขอถามหน่อยครับอันนี้มันทำจากอะไรนะ
เพราะว่าวันนี้ อันนี้
มันใช่ก้อนนั้นไหมที่ว่ามันอือออกมา
ไม่ใช่ครับมันเป็นขนมปัง
มันเหมือน มันกินได้เหรอ
รักโลกครับเรารักโลก อันนี้เป็นขนมปัง
อ๋อแต่โลกไม่เคยรักเราใช่ไหม
นั่นแหละครับเดี๋ยวรอดูกันนะครับว่ารูปร่างหน้าตากระทงของผมเนี่ยจะเป็นยังไง
ไปรับพร้อมยัง
พร้อม ใครแพ้ทำไมดิ
กระโดดบ่อไป
กระโดดน้ำเฮ้ยใครแพ้กระโดดน้ำด้วย
กระโดดบ่อ นี่กระโดดบ่อนี่เลย
แล้วใครตัดสินนะ
เดี๋ยวผมจะให้เลขามนกับเจ๊เปี้ยวตัดสิน ให้เลขามนกับเจ๊เปี้ยวตัดสินนะ ทำไมไปทุกคนกดไลค์แล้วไปดูกันปาล์มคุณมีแผนที่จะทำกระทงแบบไหน
ก็ทำจากต้นกล้วยนะครับทุกคนกระทงผมมาเท่าโอ่ง
เฮ้ย
นั่นแหละ
เอาใหญ่เหรอ
แล้วต้องลอยได้ด้วยนะครับทุกคนไม่ได้ทำแบบทำทิ้งนะต้องลอยได้ด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวรอดูบ่าวอาร์มกันน่าสนใจนะครับแล้ว
ใช่
น่าสนใจ
คุณปลาทูสองเข่ง
เอาผมก็วางแผนที่จะทำแบบยาวๆไงตัดต้นกล้วยยาวๆแล้วก็เจาะรูตรงกลาง
แล้วมันลอยได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ลอยได้เดี๋ยวรอดู
เอาเจาะรูตรงกลางน้ำเข้าครับ
เจาะทำไม
เฮ้ยไม่ลึกไม่ลึก
อ๋อ
พอลอยได้แบบเป็นทรงกระบอก
ทำไมต้องทำเป็นแบบยาวๆขอเหตุผล
มันจะเหมือนเรือ
มันต้นกล้วยมันจะเรือได้ไง
เอาเดี๋ยวรอดู
โอเครอดูนะครับ
ของปลาทูแปลกๆว่ะของปลาทูแปลกเดี๋ยวรอดูกันจะเป็นยังไงเฮ้ยของคุณโฟอาเซียนเป็นยังไงบ้างครับ
เออบอกคนดูไปดิ
คุณคิดจะทำยังไง
ใบกล้วยครับ ทำแบบเป็นใบกล้วยเลยแบบเนี่ยอันขนาดเนี้ย
เฮ้ย
มันก็จะเป็นเหมือนใบสีอ่ะ
เอ้าแล้วฐานมันใช้อะไรทำ
ก็ใช้ต้นกล้วยไง
เอานะเมื่อกี้บอกใบกล้วยแล้วสรุปทำจากอะไร
ต้นกล้วยไง
อ๋อต้นกล้วยเหมือนกัน
เราจะทำจากต้นกล้วยครับ
อ๋อแล้วมันจะลอยได้ไหม
บอกเลยโคตรสดอ่ะได้
อ๋อปกติแล้วต้นกล้วยแถวนี้มันได้อยู่แล้ว
ได้ไหมเปล่าอามไปทำอะไรไว้
ก็มันเป็นต้นกล้วยในเครือไง
แล้วคุณไปหาต้นกล้วยยังครับ
หาเลยบอกเลยว่าดงกล้วยแค่นั้นแหละ
ต้อง ขอตานีไหม
ไม่ ก็คือกันคุยกันเมื่อคืนนี้แล้วไงว่าตอนนี้วันนี้ผมจะขอตัดต้นกล้วยไปทำมันอย่างนี้อะไรเงี้ยเขาก็อนุญาตแล้ว let's go
เดี๋ยวไปดูกัน
ไป
นี่นะครับผมก็พาบ่าวอาร์มคู่ต่อสู้ของผมมาตัดกล้วยจริงๆผมเอาเวลาตรงเนี้ย ไปทำกระทงของผมดีกว่าแต่ผมต้องพาเขามานะครับเนี่ยหมดเลยทั้งหมดเลยเนี่ย ผมต้องเสียเวลาพาเขามา
น้ำกระชอก
แม่งสดจัด ดู
น้ำกระชอก
น้ำกระชอกเลยอะคือแบบเนี่ยแบบโอ้
ยังไงก็แพ้ผมผมว่ายังไงก็แพ้ผม เป็นไงครับเลขามาถึงเวลาที่เราจะต้องทำกระทงแข่งกับเบาอาร์มแข่งกับปลาทูแข่งกับไอโฟ เราจะทำเป็นรูปอะไรบอกเขาไปสิ
จะเข้ยักษ์เว้ยวันนี้
มาทำเป็นรูปจระเข้เลยเพราะว่าจระเข้อยู่ในน้ำนะ
ใช่
ทุกคนลองดูกันบอกเลยว่า
ชนะอยู่แล้วอะ
จะเสร็จตอนไหน พร้อมยังมา tag team ลุย มาเดี๋ยวพาไปดูของบ่าวอาร์มกันครับว่าถึงไหนแล้วยังไงครับบ่าวอาร์ม ทำอะไรกันอยู่อะ
ตัดต้นกล้วยไงครับประธานดูดิ
ทำไมว้าวุ่นกันจังเลยครับแค่ตัดต้นกล้วยอะ
เบี้ยวมันยากมันต้องปรับองศาเยอะไง
ผมนั่งอยู่ตรงนั้นผมได้ยินเสียงพวกคุณกำลังทำอะไรกันไม่รู้
เรากำลังจะ
ยามเดียวอีกแล้ว
เอ้า
เฮ้ย
บอเป็นหยัง โอ้
เข้ามาอีกเลย
นี่ครับ ดูครับนะครับเจเปียวครับ คิดว่าบ่าวอาร์มเขาจะทำได้
ไม่สำเร็จแน่
โอ้เจ๊เปียวมันก็พูดไปแล้วก็ตัดหัวไง
เดี๋ยวผมมาดูใหม่ไงก็ชนะไงผมก็ชนะ ทำไมอ่ะ
มึงคิดไม่ตรงไงเห็นไหม แล้วมันก็ไม่เท่ากัน
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก่อขึ้นหัวเฮ้ยของเราแบบยังไงก็ยังไงเราก็ชนะหมดของเขาแบบว้าวุ่นกันละทางกันเขาว้าวุ่นกันแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราไปทำกันต่อ มาทุกคนตอนนี้คืบหน้าแล้วประมาณ 10% แล้วครับตอนนี้ครับวันนี้เริ่มเลขาหมอนเริ่มทำขาหลังแล้วนะอันนี้ผมจะทำหัวตรงนี้นะ ทำหัวตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูของบ่าวอาร์มของครัวซีเอ็นของปลาทูสองเข่งกันไอโฟน ของคุณเสร็จยังครับ
นี่ครับได้ประมาณ 3% ครับ
น้อยจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวต่อกันครับมี4อันครับ
เฮ้ย ของแท้ว่ะอ๋อโฟต้องสี่
สุดยอดครับ ใช่
เฮ้ยโปรเจกต์ของไอโฟน่าสนนะครับไปเห็นบ่าวอาร์มอีกแล้ว
ยังตัดไม่เสร็จครับ
ผมมาถ่ายรอบแรกก็ยังตัดอยู่รอบนี้ก็ยังตัดอยู่
ก็มันเป็นความลับครับทุกคน ดูจากอาจจะเห็นแบบว่า basic ใช่ไหมแค่มีแค่ฐานนี่เลยแค่เนี้ย เดี๋ยวถึงของจริงเนี่ยจะรู้ว่ามันตึงแค่ไหนครับทุกคนทำง่ายๆนะครับแต่แค่ตอนยากแค่ตอนเลือกฐานเท่านั้น
เฮ้ย อ๋อทำฐานอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ฐานต้อง
โอ้โห
balance มันต้องลอยได้แต่เรื่องแบบตกแต่งเนี่ยเราดูอีกทีนึงว่ามันจะตึงแค่ไหนแค่นั้นเลยว่ามันอาจจะมีโล
โอเค
YouTube ลอยไปกับน้ำอะไรก็งี้ก็ได้
เฮ้ย คุณจะเอาโล่ YouTube ลอยไปกับน้ำอีกเหรอ
ลอยแม่งไปเลย
เฮ้ย สุดว่ะโปรเจกต์บาร์มก็น่าติดตามนะครับเดี๋ยวไปดูของไอ้น็อตกันมันเป็นกาบอะไรอ่ะเหมือนเรือนะคุณทำอะไรครับนี่
ผมตั้งใจที่จะทำเรือครับ เป็นแบบแนวแบบเรือแบบเป็นกระทงนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะมีแกนกลางตรงนี้
เอ้ย ทำไมคุณทำง่ายกว่าเขาเลยครับ นี่บาวอาร์มตัดไม่เสร็จเลยนะเนี่ย
อันนั้นเล่นใหญ่เกิน
เรื่องใหญ่เกิน
อยากเล่นอะไรเล็กๆครับ แล้วก็เบาด้วย
อ๋อ
ผมเน้นน้ำหนักเบา แล้วก็ลอยได้จริงครับ
รอดูครับรอดูโปรเจกต์ของไอ้น็อตปลาทูสองเข่งนะครับน้องอิงออนครับของน้องอิงออนอยู่ไหนครับกระทงน้องอิงออนอยู่ไหนครับ
ได้
อยู่ไหนออนไหนครับออนเอามาดูดิกระทงอยู่ไหน
ไปเอาให้ดูหน่อยครับ
สองนิ้วสองนิ้ว
อ้าวเสร็จแล้วครับ
อะไรนี่
อ้าวแค่นี้ก็กินขาดแล้วเนี่ย
ไปให้ผมไปทำผมต่อน้องยอนครับ เฮ้ยน้องยอนล้มไปแล้ว และตอนนี้นะครับเป็นเวลา บ่ายโมง 13 นี่ ดู <laughs> ดูหัวจระเข้ผมเนี่ยทุกคน โอ้โห ดูครับเลยครับเหมือนเราทำหางเหลือขาหน้ายังไม่ได้ทำครับผมกำลังวุ่นวายอยู่กับเจ้าหัวมันอยู่ตอนนี้ยังไงมัน เหนื่อยไหม
เมื่อยมากไม่ได้เหนื่อยหรอกเมื่อย
เมื่อยนะ ทุกคนช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจนะ อัปเดตงานครับตอนนี้เอาเสร็จแล้วใช่ไหมมอน
ใช่แล้วติดฟันนิดหน่อยจะใส่ฟันมัน
อีกนิดเดียว ดู โคตรเท่ โคตรเท่อะครับทุกคนใช่ไหม
เฮ้ยอย่า
บอกอาม
มันยังไม่เสร็จมันยังไม่เสร็จรอดูตอนเสร็จดีกว่าอันนี้มันอาจจะมองดูเหมือนแบบไม่มีอะไรแต่ตอนเสร็จก็รู้แล้วครับทุกคน
ว่ามันไม่มีอะไร
มันก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับ
เฮ้ยมันต้องมีดิ
มันมีไฮไลท์ของมันอยู่แต่มันยังไม่เสร็จ
คุณต้องทำให้ FC คุณไม่ผิดหวังในตัวคุณ
FC ไม่มีผิดหวังแล้วระดับบ่าวอาร์มทำกระทง คุณต้องเชื่อมั่นนะครับเพราะว่ามีสาวๆลอยกระทงด้วย
ไอ้บางอาร์มไม่ได้หรอก ดูไอ้เนี่ย มึงถึงไหนอะไรเนี่ย
โอ้มึงทำอะไรของมึง
เนี่ยเวลาเขามาเก็บกระทงใช่ไหม
อ๋อ
เนี่ยได้กำลังไปใช้ด้วย
เอ้ยใช่ประโยชน์
ใช่สุดยอด
กำมังใคร
เบาอาม
โอ้โหแม่งไม่ลงทุนหาเลยนะไป 4RCN นะครับผม
ปะทู
เฮ้ยผมยังไม่ไปถึงไหนเลยเหมือนแบบตอนถ่ายรอบแรกเลยอ่ะ
เออเหมือนเลย
เดี๋ยวผมจะเพิ่มปีกอ่ะ
แต่มีปีกเพิ่มมานะรอบนี้มีปีกนะ
แล้วก็มีดอกดาวเรืองขนมปังนะครับเต็มตรงนี้เลย
แต่ว่าของผมเสร็จแล้วนะครับ
พอดีเลยเดี๋ยวผมไปเอาของคุณมาใช้
เฮ้ยไม่ได้ครับ
นิดนึง
แต่ว่ามีขนมปังเยอะเหลือเยอะเดี๋ยวผมจะแบ่งให้คุณใช้แล้วกัน
เดี๋ยวผมจะมาใส่ อ๋อได้ขอบคุณมากครับ
นะ แบ่งแต้มให้แบ่งคะแนนให้อ่ะ คะแนนความสงสารผมอะแบบผมมันเสร็จแล้วไงจระเข้ผมอะ
เอางี้ดีกว่า ให้ FC เป็นคนโหวต
จะให้ FC โหวตว่าของใครชนะ ว้าวตอนนี้เหมือนจะเสร็จกันครบทุกคนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เฮ้ยไหนดูของบ่าวอาร์มดิ มีเฮ้ยมีโล YouTube ด้วยบ่าวอาร์มตอกสดสุดยอดว่ะนี่คืออะไรครับบ่าวอาร์มรีวิวหน่อยครับ
อ๋อ ก็คอนเซปต์กระทงนี้ก็คือกว่าจะได้โล่นี้นะครับมันต้องเห็นคนอื่นมองแบบมันเห็นเหมือนจะง่ายใช่ไหมครับ
อ๋อ ใช่ไหม
แต่กว่าจะได้โล่นี้คือยากนะครับทุกคนเพราะว่าด้านหลังเขาคือจุดที่แจ้งเกิดนะครับผมนี่คือกระท่อม
อันนี้คือกระท่อมใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
กระท่อมนักตอกเหรอ
ใช่ครับกระท่อมนักต่อครับผม
โอ้มี story เนี่ย
ใช่ครับผมมันเป็น story ทั้งหมดในชีวิตนะครับผมแค่นั้นแหละ
ยะ ยะมีโล่ด้วยเอาโล่มาตั้งแม่งหูแบบไม่กลัวหายนะครับคุณจะเอาไป
ไม่กลัวครับเอาไปเลย
เฮ้ยสุดว่ะบ่าวอาร์มสุดจริง
สุดๆครับผมเอาสุดอยู่แล้วครับ
ไปดูของผมก่อนไหมทุกคนบ่าวอาร์มละอันนี้ตัวของบ่าวอาร์มละ
เออ
เดี๋ยวผมเก็บไว้ในห้องเรียบร้อยนะครับเพราะว่าผมเสร็จก่อนใครไงเฮ้ยของใครเนี่ย
ไว้ปวด
ของไอโฟไอโฟมาเนี่ยไอโฟนี่ไอโฟมาเนี่ยเฮ้ยโฟมันทำเสร็จตอนไหนมันวะ
เป็นไงสวยไหมล่ะ
คุณได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรครับ
เมื่อคืนครับงานศาลเจ้าพ่อครับ
อ๋อไปเล่นสไลเดอร์มาบ้านลม
ใช่ เล่นบ้านลมมาใช่
อ๋อสุดยอดว่ะความคิดได้ไงวะ
หมดเฟี้ยวอ่ะ บอกเลย
ไม่มีใครคิดได้นะนี่
ใช่ดูของ PRATHAN เลยครับเนี่ย
อันนี้เป็นจระเข้ครับคิด story แป๊บนึง จริงๆไม่มีอะไรหรอกก็อยากทำรูปจระเข้เฉยๆเห็นก็ทำกัน
ตามไม่หักนะครับ
มันหนักครับตอนนี้ผมต้องต่อใหม่นะครับเดี๋ยวค่อยไปต่อตอนลอยกระทงกันเดี๋ยวคืนนี้พาทุกคนไปลอยกันด้วย
โอ้
จระเข้ผมไม่งสุดยอดจัดเลยผมบอกเลยเฮ้ยนี่ของไอ้น็อตเปล่า
นี่ไฟนอตตี้ครับผม
เฮ้ย
เรือซิ่งครับผมเรือซิ่ง
คุณคิดว่าของใครสวยสุดของใครดีสุดสวยสุดคอมเมนต์มาของผมเลยอันกด1มากด1จระเข้ กด2บานลมของไอ้โฟ กด4ของบางอีกกด3ของเบาอาร์มนี่ของหมาแม่งเฟี้ยวว่ะมีโล่ด้วยนะครับกด4ของประตู2เข่งดู โคตรเท่ มาทุกคนก่อนมาลอยกระทงนะครับเดี๋ยวผม วิ่งว่าวกับน้องๆกันด้วยเอ้ยน้องผ่านมาพอดีมาส่งให้พี่ส่งให้ครับน้องตัวนี้น้องมันคุยว่ามันขึ้นดี นะครับ ธนูเป็นไงเสียงธนูเป็นไงดังไหม
ดังครับ
เฮ้ย
แต่มันห่างเลมัน
เดี๋ยวรอฟังรอฟังรอฟัง
ไม่ค่อยดัง
เรามารอดูกันระหว่างรอเวลาไปลอยกระทงครับ มา ผมไม่ได้ส่งนานแล้วเมื่อก่อนเนี่ยพี่ชายผมจะวิ่งว่าวนะครับผมเป็นมือส่ง มือฉมัง เอายังไปไกลไหม เอ้ย พอเราบอกเด้อ น้องบอกให้กูไปไกลๆ เหนื่อยเลยกู เอา ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเฮ้ยไม่ไปกันหรอ โอ้ ต้องป้าก่อนไหมป้าก่อนไหมยี่มันเป็นอาการยังไงครับทำไมถึงมันหักหัวลงงี้
ธนูเบียวครับ
ธนูเบี้ยว
เพิ่งซ่อมยังไม่ได้ซ่อมเลยครับ
เออ เอาให้มันขึ้นครับมาครับรอบนี้ผมจะวิ่งเลยวิ่งเองเอายังเอ้า โอ้ไปอีกแล้วบ้าน้อง ไม่ขึ้นครับ คือว่าน้องมันขาดไงมันต้องป่าผมว่านะ ยังไงครับน้อง ยังไงครับ
น่าจะต้องวิ่งที่กว้างกว่านี้
ใช่ไหมไปตรงไหนอะ
นู่นเลยพี่
เฮ้ยไปเลยไปรอบนี้ผมว่าต้องขึ้น ขึ้นไหม
ขึ้นแน่
เฮ้ย เอ้าไป เฮ้ย ดีป่ะ มาดีป่ะเฮ้ยมาดีป่ะ เฮ้ยดีป่ะ เฮ้ยป่ามัน สวยสวยสวยสำเร็จไหมครับวันนี้
ตุ่ม
ไปเร็วอีกแล้วครับไอ้ฟู
เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> เรียบร้อยครับ
ลงอีกแล้วครับรอบ3แล้วครับยังไม่ขึ้นเลยครับ มาครับทุกคนมันถึงเวลาที่เราจะไปลอยกระทงกันละตอนนี้ก็เริ่มจะค่ำละ6 โมงกันไปเดี๋ยวเราไปขนกระทงขึ้นรถกันครับเราจะไปล่องลอยแม่น้ำกัน อย่าไปกัดใครนะลูก ไปครับของผม
บ้านลมครับ
มันจะหักหรอวะ
บ้านลมมาแล้วครับขึ้นรถได้ไปตั้งให้น้องๆเล่นครับ
นี่ของวัตถุสองเข่ง
ผมรับรองว่าไม่ลอย
เฮ้ยร้อย นัดไปช่วยบ่าวอาร์มยกเลยครับโอ้ยมาแล้ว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  บ่าวอาร์มมาแล้
นี่ครับทุกคนกระทงบ่าวอาร์มที่เห็นหนักๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ
ว
หนักจริง
อ้าว
ลอยได้ลอยได้
เอาโล่ไปด้วยฮะโคตรสุดเลยว่ะทำกันทั้งวันนะเนี่ยบอกเลยเห็นอย่างนี้ทำกันทั้งวันนะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดที่เขาลอยกระทงกันไปก่อนจะลอยเดี๋ยวผมยิงปืนวัดความแม่น50 บาทครับพี่ไอโฟแข่งเปล่า
มาดิครับ
ในน้ำขวด
ได้เลยเป็นซิปขวดอ่ะเดี๋ยวยิงเป็นซิปขวด แถบเนี่ยล่วงไว้เลยอ่ะ
เดี๋ยวรอกระสุนก่อนรอกระสุนก่อน โอ้
No ไอ้โพยิงลงอะ
เนี่ยโคตรไกลเลยวะ
ท่านเลยนะครับการนำของท่าน ท่านที่สองท่าน รองประธานสภานะครับท่านวันชัยใจชอบนะครับ
ไม่อยากแอค ไม่อยากแอค
เอาน้ำขวดสิ
น้ำส้มครับ
ได้มามากหน้าหลายตาแล้วครับ เชิญเลยนะครับกราบเรียนเชิญ
มาครับมันถึงเวลาที่เราจะได้ปล่อยเจ้าจระเข้น้อยของเราลงน้ำเดี๋ยวจุดไฟก่อน
เดินมาถึง ในพิธีแล้วนะครับน่าจะมีท่าน
กระทงบ่ออามนักมันจะลอยไหมวะ
ว่าที่ร้อยตรีปาด วงของเราในปีนี้นะครับ
เดี๋ยวรู้กันว่ามันจะจมหรือมันจะลอยนะ
เกิน5 นาทีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวกูเอากระทงกูก่อน
ครับ
เดี๋ยวยังไงทำอะไร
ท่านรองเล็กท่านดิตท่านรองประดิษฐ์ลอยครับ
เฮ้ยเฮ้ย ลอยว่ะ ไป
ไปดิ บ๊ายบาย
ไปแล้วของผม
อีกสักครู่นะครับ ค่อยงวดเข้ามาแล้วครับ
ทำมาทั้งวันครับ
อีกสักครู่ครับ
ทำมาทั้งวันในที่สุดเราก็ได้เอาลงน้ำสักทีนะ
จุดไงอ่ะจุดไม่ติด
น่ะ
ไปแล้วมันดู
อะไรมันเอาอะไรอีก
ไปแล้วครับตะกี้
จระเข้ไปถึงกันนะตัวหน้าไป
อ๋อ
เป็นไงร้อยดีด้วยนะ
บ้านลมจะไปแล้วนะ
เฮ้ยบ้านลมบ้านลม
ทุกคนตอนนี้
แม่งลอยบ่าวอาม
นี่หอยโฟนะดูดิ
เจ๊บ้านลมหน่อย
หอยโฟบ้านลมนะครับผม
เป็นไงคะของคุณลอยได้แล้วครับ
<laughs> ลอยได้ครับผม
เอามานี่เอามานี่
เป็นไงแป๊บๆแต่ลอยได้อะ
ขอเชิญทุกท่านพบกับ พิธีกรหนุ่มหล่อสาวสวย
เป็นไง กระทงลำใหญ่ครับทุกคนมันลอยได้นะครับใครที่ร่วมไม่ลอยได้นะคน
ผู้มีความสามารถ มากมาย
ของเราดวงเรา
ลอยได้นะครับผมสุดนะครับ
เฮ้ยบางอาร์มจะนำว่ะ บางอาร์มจะมานำว่ะ
เอาเดี๋ยวตก
แต่ของเราแสงสว่างก่อนนะ
ขอเสียง
ของเรามันแสงสว่างอยู่แล้วอ่ะดูดินะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ถ่ายบรรยากาศได้เท่าที่ถ่ายนะครับเท่านี้พอบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
เอ๊ะทำไมผมพูดสีเสียงตะกุก